ครับ สวัสดีครับ รวมศิลป์พระสมเด็จนะครับ วันนี้ก็ มาพบปะพูดคุยกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นการสูญเสียที่ ยิ่งใหญ่ นะมากนะครับ ก็ หวังว่านะครับเหตุการณ์ แบบนี้คงจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ นะฮะ คือคือมันอย่างนี้ นะฮะ เราอย่าไปพูดถึงเรื่องของสิ่งที่ผ่านมาแล้วนะครับ มองไปข้างหน้าเดินไปข้างหน้าดีกว่า แต่อย่างหนึ่งนะครับนะครับ ที่เรา ดูเรื่องเหตุผลนะครับ จะเห็นว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย นะฮะ ตัวผู้ที่ก่อเหตุเองเนี่ยจะมีการเรียนที่ค่อนข้างดี แล้วก็อยู่ในตำแหน่งที่ไม่น่าจะเกิด หรือทำเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาได้นะฮะ เพราะว่า คือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะฮะ ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้ยาเสพติดนะก็สงสัยว่าเอ๊ะเรียนเก่งขนาดนี้เนี่ย ทำไมต้องใช้ยาเสพติด นะคืออย่างนี้นะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย ผม สอบถามจากลูกศิษย์ของผมเนี่ยเฮ้ย ยาเสพติดชนิดเนี้ยเมื่อเสพเข้าไปแล้วมันเป็นยังไงผมก็ไปศึกษาดูนะฮะสอบถามศึกษาดู ก็ได้ความว่า อย่างหนึ่งก็คือมันไปช่วยในเรื่องของการจัดระบบในการจำ นะซึ่ง อันนี้นะเป็นความเห็นส่วนตัวของผมนะ มันช่วยจำให้ดีขึ้นนะซึ่งพอเรา ดูจากหลายๆครั้งเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อนะ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของความเชื่อ คือ คนไทยเนี่ย มักจะเชื่ออะไรง่ายเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรามีเรื่องของการ ยึดติดกับวัตถุ นะจะสังเกตว่าคนไทยเนี่ยเชื่อในเรื่องของวัตถุมากกว่า มากกว่าความคิดความสามารถของตัวเองนะ เกิดอุบัติเหตุรถชนพอรอดมาปุ๊บก็บอกว่าเป็นเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราแขวนที่เราห้อยคออยู่ นะถูกยิงไม่เข้าก็เชื่อว่าเนี่ยเกิดจากคงกระพันชาตรีหนังเหนียวจากวัตถุ มงคลที่เราแขวนเราห้อยอยู่ จริงๆแล้วเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่ตรงข้ามกับพุทธนะ พุทธเนี่ยสอนไม่ให้เชื่อหรือคิดแบบนี้นะฮะ พุทธสอนให้เราเชื่อในเรื่องของความรู้ความสามารถของตัวเอง นะครับ ก็ถามว่ามันเกิดจากอะไรเกิดจาก ที่เราเชื่อง่ายไปหรือเปล่า นะฮะ นะฮะเราเชื่อง่ายไปหรือเปล่านะฮะ นะฮะอันนี้คือ จุดอ่อนนะฮะของ สังคมเราในบ้านเราทุกวันเนี้ย นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีเรื่องมีปัญหากันอยู่ตลอดเพราะเราเชื่อง่ายไปหรือเปล่า นะ นะฮะ อันนี้นี่คือพระสมเด็จนะครับซึ่ง เวลาเข้าแลบห้องพิสูจน์เนี่ยตรวจสอบเนี่ยคุณจะต้องทำความสะอาดนะก็คือเขาจะ ทำความสะอาดนะส่วนที่เป็น พื้นผิวเนี่ย นะพื้นผิวเนี่ยนะเราก็ต้องไปทำความสะอาดก่อนที่จะเข้าห้องแลบ นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันง่ายนะฮะ ก็คือใช้เรื่องของวิทยาศาสตร์ พื้นบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือขมิ้นเนี่ยดูความเป็นกรดเป็นด่าง นะฮะก็เชื่อว่า ปูนที่มีอายุร้อยกว่าปีแล้วเนี่ย นะฮะ มันจะเป็นธาตุคือมันจะมีการย่อยสลายภายในตัวมันเองเนี่ยเพื่อให้เป็นธาตุ นะฮะ นะ เสร็จแล้วมันก็จะมีความเป็นกลางก็คือความเป็นธาตุ นะฮะเมื่อเจอขมิ้นเนี่ยมันก็จะไม่ทำปฏิกิริยา ก็ทดสอบแบบง่ายๆนะฮะสรุปก็คือพระสมเด็จเนี่ย เราดูไม่ได้ ว่าเป็นปูนปลาสเตอร์หรือเปล่า ทดสอบยังไงก็ได้ให้ดูว่ามันเป็นปูนปลาสเตอร์เปล่าถ้าเป็นปูนปลาสเตอร์เนี่ยมันก็จะเป็นสีแดง นะฮะง่ายๆ นะฮะ เราไม่ต้องไปดูว่าแท้แก๊ดูว่าผ้าของเราที่อยู่ในมือเราเนี่ยมันเป็นปูนปลาสเตอร์หรือเปล่าเนี่ยปูนปลาสเตอร์เป็นยังไงเนี่ยเป็น เนี่ยเดี๋ยวทำให้ดูนะฮะ นะเราแค่พิสูจน์ดูให้รู้ให้ได้ว่า เป็นปูนปลาสเตอร์หรือเปล่า นะฮะแค่นั้นแหละ นะครับแล้วสิ่งที่ผมจะพูดวันนี้ก็คือเราเห็นด้วยนะครับกับครูอาจารย์นักศึกษาหลายท่านที่ติดต่อเข้ามาเกี่ยวกับวิทยานิพนธ์เกี่ยวกับ พุทธศาสนาหรือพุทธศาสนาของเรา เรื่องของพุทธคุณเนี่ยมันตรวจสอบได้แล้วนะฮะ รวมศิลป์พระสมเด็จเนี่ยเคยนำเสนอหลายครั้งแล้วนะเราทำเถอะครับนะเราทำเถอะนะตอนนี้มันตรวจสอบได้แล้วก็คือเราจะใช้พระสมเด็จแล้วก็พระหลวงปู่เอี่ยม นะฮะซึ่งเป็นเนื้อผงสีขาวเห็นไหมฮะ ทั้งหมดนี่มอบให้หมดนะฮะเราจะมอบให้หมดนะครับให้ออกไปทำวิทยานิพนธ์นะครับทำขึ้นเพื่ออะไรฮะเพื่อที่เราจะได้มี มีการเชื่อที่แข็งแรงขึ้นนะเฉินเสี่ยวตงเนี่ยเขาปฏิวัติกังฟูประเทศของเขาเนี่ย ก็เพื่อทำให้เชื่อว่านะฮะ กังฟูเนี่ยมันไม่สามารถเอามาใช้งานจริงได้เลย นะฮะ จากการเชื่อเป็นพันๆปีเนี่ย นะฮะเขาเอามาทำให้เห็นนะฮะแล้วก็ทำประเทศของเขาเนี่ยพัฒนาขึ้นก็คือ การเชื่อของเขามันจะแข็งแรงขึ้นคำว่าแข็งแรงก็คือมีเหตุมีผลมากขึ้นนะฮะแล้วเขาก็เกิดนวัตกรรมใหม่ๆผลิตสินค้าใหม่ๆ นะฮะประเทศของเขาเป็นไงล่ะเหมือนกันนะฮะ นะคนเราเนี่ยเชื่อว่า ง่ายๆนะครับจะกินจะทำอะไรเนี่ย ก็ต้องเอา วัตถุมงคลมาแขวนคอ เพื่อให้เหมาะกับสิ่งที่จะทำนั้นๆนะ นะมีเหรียญอันนี้มีพระองค์นี้ก็จะทำให้ค้าขายมากขึ้น มีพระองค์นี้มีเหรียญองค์นี้ก็จะทำให้คุณไสยไม่สามารถทำอะไรเราได้เนี่ย มันเป็นความเชื่อที่ไร้เหตุผลและเป็นมานานครับแล้วมันก็เลยทำให้ประเทศของเราเนี่ยอ่อนแอ คำว่าอ่อนแอก็คือ เชื่อง่าย นะฮะ เชื่อง่าย นะฮะ นะฮะ จุดอ่อนของประเทศเราก็คือตรงนี้แหละเราแค่ทำให้ประเทศของเราเนี่ย มีการเชื่อที่มันยากขึ้นนะฮะนั่นก็คือมี เหตุมีผลที่มากขึ้นทุกวันเนี่ยสิบเจ็ด สิบแปดปีแล้วคนไทยไม่ได้ทำอะไรเลย เพียงเพราะความเชื่อความเข้าใจ นะฮะของคนคนเดียวแค่นั้นนะฮะ ทุกวันเนี่ยนะฮะทั่วโลกเนี่ยเขาดูถูกของพวกเราว่าเป็นคนขี้โม้ขี้คุยขี้อวดขี้อิจฉาริษยาไปแล้ว นะฮะ เห็นไหมฮะ เนี่ย เราแค่ทดสอบให้ได้ว่า มันเป็นปูนปลาสเตอร์หรือเปล่า นะฮะแล้วก็วิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับนะฮะเดี๋ยวเราทดลองให้ดูนะครับคือให้ดูอย่างนี้นะครับก็คือ ปกติเรื่องพุทธคุณเนี่ย ความหมายพุทธคุณก็คือบริสุทธิ์ที่คุณปัญญาที่คุณกรุณาที่คุณใช่ไหมครับมันไม่สามารถตรวจสอบได้แต่ทุกวันนี้มันสามารถตรวจสอบได้แล้วนะครับด้วยเครื่องมือวิทยาศาสตร์ แล้วทีเนี้ยถ้ามันตรวจสอบได้ปุ๊บเนี่ยมันก็จะรู้แล้ว ไอ้พิธีพุทธาภิเษกเนี่ยมันมีจริงไหมมันได้ผลจริงไหมเราก็เอาเครื่องมือพวกนี้ไปสามารถตรวจสอบได้หรือมันจะเป็นหน่วย การคิดนะฮะในเรื่องของการแยกแยะ นะว่าเป็นอยู่จริงมีหรือไม่ นะฮะได้เราก็จะได้เอาเลยไอ้พระผู้อวดอุตริเนี่ยนะฮะไอ้พระพวกอวดอุตริบางคนอายุเยอะก็จริงเป็นเบาหวานเป็นความดันมันจะมีพุทธคุณอะไร นะฮะ ไขข้อเกา มันจะมีพุทธคุณอะไร นะฮะ จำไว้เลยนะครับพระศักดิ์ศรีเนี่ยมีอยู่ทั่วสารทิศพระศักดิ์สิทธิ์มีอยู่ที่ละไม่กี่องค์หรือแทบจะไม่มีเลยทุกวันเนี่ย ไม่มีพระศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนพกโทรศัพท์ขี่รถเบนซ์ บ้ายศบ้าตำแหน่งแล้วครับ นะฮะเนี่ย นะฮะ วิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับหลายท่านนะฮะเดี๋ยวผมเสนออีกทีท่านดูนะครับเป็นพระเนื้อผงนะเดี๋ยวใช้หลวงปู่เอี่ยมเพราะว่ามีจำนวนที่เยอะ นะฮะหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเห็นไหมฮะคือเจ้าเครื่องมือตัวนี้เขาเรียกโมสเกลนะครับไว้สำหรับวัดความแข็งของเพชร นะฮะ เนี่ยความแข็งของเพชรนะครับแล้วก็เอาเพชรมาตรวจสอบให้ดู เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่คือเพชรเห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็เอาเพชรเนี่ยมาตรวจสอบให้ดู เห็นไหมฮะ แล้วเอาเครื่องมือตัวเนี้ยไปวัดนะฮะที่พระเนื้อผง ซึ่งพระเนื้อผงเนี่ยก็จะมีความแข็งอยู่ที่ ที่ สองจุดสาม ถึง สองจุดแปด แค่นั้นนะฮะซึ่งมันก็ขึ้นได้แค่ เห็นไหมฮะบางองค์แทบไม่ขึ้นเลย นะขึ้นมาแค่ขีดเดียวเห็นไหม นะฮะขึ้นมาแค่ขีดเดียว เพราะเป็นเนื้อผง นะฮะเนี่ยขึ้นมาแค่ขีดเดียว หรืออาจจะสองขีดนะครับแต่ แต่ถ้าเป็นพระ นะฮะซึ่งเชื่อกันว่าหลวงปู่เอี่ยมนี่มีพุทธคุณ นะฮะที่ค่อนข้างเลื่องลือชื่อเสียง น่าเชื่อถือนะครับในยุคนั้นเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย ขึ้นมาระดับที่เจ็ดแปดเท่ากับหยกเลยเห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหมเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วเป็นทุกชิ้นนะฮะทุกชิ้นงานนะฮะ ทุกชิ้นงานนะฮะ เนี่ย เนี่ยบางอันเป็นเพชรเลย นะฮะซึ่งเป็นเนื้อผงเนี่ย เป็นเนื้อผงธรรมดาเนื้อผงสีขาวซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นแล้ว คือไม่ได้เป็นองค์สององค์ทุกองค์เลยนะครับที่เป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยต้องไปพิสูจน์ก่อนนะครับว่าเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยเห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ย ขึ้นระดับเพชรทุกองค์เลยแล้วไม่ได้ฝังแม่เหล็กนะผมไปทดสอบกับชาวต่างชาตินะยอมเสียพระถึงสององค์นะฮะเพื่อผ่าพิสูจน์เลยว่ามีแม่เหล็กหรือว่ามีโลหะอะไรไหมเนี่ยเนี่ย แล้วเป็นอย่างเงี้ยทุกองค์ของเอ่อท่านท่าน เจ้าพระคุณ หลวงปู่เอี่ยมนะฮะเนี่ย เนี่ย เนี่ยขึ้นระดับเพชรหมดเลยมันเกิดอะไรขึ้นนะฮะมันเกิดอะไรขึ้นทุกองค์นะครับแต่ต้องไปทดสอบก่อนนะว่าเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยหรือเปล่า ปูนปลาสเตอร์ไม่ใช่นะที่เราเห็นในหนังสือตำราของเซียนเล่ม สามสี่ พันเนี่ยปูนปลาสเตอร์หมดนะ นะถ้าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเนี่ยเห็นไหมแล้วทั้งหมดเนี่ยจะเป็นชิ้นงานถ้าทำวิทยานิพนธ์จริงๆนะครับ มาเอาได้เลยนะครับเราเรายกให้หมดเลยนะฮะเรายกให้หมดเลยนะครับเพื่อเอาไปทำเป็นวิทยานิพนธ์นะครับพอมีวิทยานิพนธ์ที่เป็นจริงเป็นจังเป็นเรื่องจริงๆขึ้นเนี่ยนะฮะการเชื่อของคนในประเทศ เรื่องของพุทธคุณเนี่ยสิ่งเร้นลับไสยศาสตร์ตรงนี้มันจะเริ่มตรวจสอบได้การเชื่อมันก็จะแข็งแรงขึ้นมันจะทดสอบได้มีองค์มีเจ้ามีทรงจริงไหมมีองค์จริงไหม เราก็มีสามารถตรวจสอบได้เพราะมันสามารถเทียบนะเทียบเคียงกันได้ก็คือว่าพุทธคุณเนี่ยมีอยู่จริง แต่ต้องเป็นลักษณะนี้มีอายุ นะเป็นร้อยปีขึ้นไปนะแล้วก็เป็นเนื้อผงนะนะมันก็จะตรวจสอบสอบได้เหรียญเหมือนกันนะเหรียญต่างๆเนี่ย นะฮะก่อนที่ไปพิธีพุทธาภิเษกเนี่ยไปชั่งชั่งน้ำหนักเลย นะเพราะว่าเนื้อผงเนี่ยหลักอย่างหนึ่งก็คือว่า จะมีการย่อยสลายมีการเซตตัวเองน้ำหนักก็จะลดลง นะฮะแล้วก็ตรวจสอบพุทธคุณได้ซึ่งเอาเลยนะครับเหรียญเนี่ยที่ปลุกเสกเนี่ยชั่งน้ำหนักเลยก่อนเข้าพิธีพุทธาภิเษก พอหลังพิธีพุทธาพุทธาภิเษกปุ๊บมาชั่งน้ำหนักถ้ามันไม่มีการ เคลื่อนตัวนะน้ำหนักมันคงที่แสดงว่าพิธีพุทธาภิเษกนั้นเนี่ยโกหก จับเลยนะพระองค์ไหนอวดอุตริมันก็จะ ทีนี้มันจะแข็งแรงขึ้นแหละนะฮะถูกไหม นะฮะเรามีการเชื่อที่เป็นเหตุเป็นผลได้แล้วนะครับเรื่องของ วัตถุมงคลเนี่ย นะฮะมันสามารถตรวจสอบได้แล้วนะฮะ นะสรุปก็คือ ยินดีนะครับ นะฮะเนี่ยเห็นไหมฮะ ต้องเป็นเนื้อผงปูนเปลือกหอยนะไม่ใช่ปูนปลาสเตอร์อย่างนี้นะอย่างเซียนนะ นะฮะมีเซียนท่านหนึ่งนะฮะเซาซี นะฮะจะขอเราบอกว่าเฮ้ยมึงเล่นปูนปลาสเตอร์มึงจะดูเป็นเหรอปูนเปลือกหอยไม่ต้องมาแหย่ผมนะ นะฮะผมเห็นปุ้มก็รู้แล้วมันเป็นปูนปลาสเตอร์หมดแหละถ้าเป็นปูนเปลือกหอยไม่ถึงห้านาทีหรอกนะฮะ นะครับ นะครับโอเคนะครับเรายินดีให้หมดนะฮะเพื่อเป็นพุทธศึกษา เราอยากเห็นประเทศชาติเปลี่ยนแปลงมันง่ายๆนิดเดียวก็คือ ทำความเชื่อเรื่องของตรงเนี้ยให้มันมีเหตุมีผลมากขึ้นคือทำให้การเชื่อของคนไทยมันแข็งแรงมากขึ้นเนี่ยเราจะเป็นประเทศที่ คือที่หนึ่งของเอเชียเลยหรือที่หนึ่งของโลกก็ได้นะเราคือลูกหลานเตมูชินนะฮะเจงกิสข่านผู้นักรบนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ แต่เราถูกทำลายด้วย สิ่งเหล่านี้แหละฮะ ทำให้ความเชื่อ เรื่องของเหตุและผลเนี่ยมันด้อยค่าเราเชื่อวัตถุมากกว่าที่จะเชื่อตัวเอง เชื่อความรู้ความสามารถของตัวเองเราเชื่อวัตถุมากกว่าความรู้ความสามารถตัวเองนี่คือปัญหาของประเทศเราแหละเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้นเนี่ย พื้นฐานมันมาจากตรงนี้ถ้าจะแก้แก้ตรงนี้นะครับเรายินดีนะครับ นะเรื่องพุทธคุณตอนนี้สามารถตรวจสอบได้แล้วโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ